ล่าสุด Kraken ก็ออกมาบ่นนะเรื่องของ regulation หรือกฎระเบียบต่างๆ ในการกำกับดูแลของออสเตรเลียนะครับคริปโตออสเตรเลียบอกว่าไม่ค่อยจะสมเหตุสมผลเท่าไหร่นะครับแล้วก็มองว่ากฎระเบียบของประเทศออสเตรเลียเนี่ยช่วงนี้เอื้อให้กับ traditional asset มากกว่านะพวกสินทรัพย์ดั้งเดิมไม่ใช่สินทรัพย์ที่มันเป็น digital asset แต่อย่างใดนะฮะไปดูกันต่อนะบราซิลล่าสุดใช้ AI ในการ track นะตัวคนที่เลี่ยงภาษีพูดง่ายๆนะครับ AI ของรัฐบาลบราซิลบ่งบอกว่าปัจจุบันเนี่ยมีคนเลี่ยงภาษีคริปโตเนี่ยกว่า 180 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะฮะแล้วก็รัฐบาลบราซิลเตรียมพร้อมที่จะเข้าไปจัดการเรื่องนี้แล้วนะครับนี่ใช้ AI ในการตรวจจับคนเลี่ยงภาษีนะฮะโอเคไนจีเรียครับไนจีเรียก็มีการผมพยายามจะเล่าให้เห็นภาพรวมว่าแต่ละประเทศเนี่ยมีความขยับเขยื้อนยังไงเกี่ยวกับโลกคริปโตบ้างนะส่วนไนจีเรียเนี่ยregulator ก็ออกมาขู่นะครับไอ้พวกให้บริการแบบไม่ขอ license เตรียมพร้อมโดนแน่นอน crackdown นะครับก็คงจะคล้ายๆกับ Binance นะฮะถ้าจับได้เมื่อไหร่เนี่ยจับไม่ปล่อยนะแบบที่ผู้บริหาร Binance เนี่ยโดนจับไปนะทุกวันนี้ยังไม่ปล่อยเลยนะครับก็ออกมาขู่นะว่าโดน crackdown แน่ถ้ายังไม่ขอนะไม่ทำให้ถูกต้องตามกฎหมายแล้วมาให้บริการคนไนจีเรียเนี่ยถือว่าเป็นโทษที่รุนแรงนะในมุมของรัฐบาล